ทริปนี้เราจะไปเที่ยวเกาะล้านกันครับตอนนี้กำลังเตรียมตัว กันครับผมพร้อมที่จะออกเดินทางกันแล้ว รอสักครู่เดี๋ยวถึงจุดหมายแล้วเราจะพาชมวิวทิวทัศน์ครับผม วันนี้สมาชิกพร้อมแล้วพร้อมเดินทางแล้ว เตรียมตัว เตรียมตัวออกเดินทางแล้วครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้วกำลังหาที่จอดรถซึ่งตอนนี้ ที่จอดรถเต็มมากครับกำลังวนหาที่จอดรถกันอยู่ครับผม
แต่ว่า
แล้วเราก็ได้ที่จอดรถแล้วครับผม ทางลงทางขึ้น ไปข้างบนไปก่อนลูก นี่เรือจอดเต็มหมดเลยครับผม หลังจากที่หาที่จอดรถกันแล้วตอนนี้กำลังจะเข้าไปซื้อตั๋ว เพื่อจะเดินทางข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง เฮ้ย เต็มไปหมดเลยวันนี้คนเยอะมากเลย อ่าได้ขึ้นเรือแล้วครับจากที่รอมาหนึ่งคันผ่านไปลำนี้ลำที่สอง ตอนนี้กำลังใส่เสื้อชูชีพกันอยู่ จากที่เดินทางกันตั้งแต่เช้าตอนนี้ถึงที่พักแล้ว บ่าย สองกว่าแล้ว เข้าไปห้องก่อนเก็บของให้เรียบร้อยเด็กๆว้าวด้านในเป็นไงเป็นเตียงสองชั้นสวยๆเลยครับ โอ้ พ่อกับแชมป์นอนล่างก็ได้เนี่ย
ได้นอนล่างก็ได้
เออ แล้วเรานอนกันข้างบนสามคน
ไม่มีนี่ด้วยนะดัตตี้
ว้าวสวยๆเลยครับ